สบายดีพี่น้องสุขุสุคน มาป่ากับนางอ้นเด้อพี่น้องเด้อ มาหาหน่อไม้ เอาเห็ด เอาอันหอยพี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนนี่ก็วินหัวพี่น้อง มีแต่นอนกับนอน ฝนมันบ่หยุดเลย ก็พากันชวนกันมาเข้าป่าเข้าดงเนาะ เห็ดเผาะขาวจูลูโจโลอยู่ เบิ่ง นี่เด้อ้น นี่เด้ นี่ นี่ก็มี นี่ นี่เด้ ขาวเด้อ้นเอ้ย เห็ดเผาะเด้อพี่น้องเด้อ นี่ อันเน่าก็มีเด้อ ฮะ อ่อนบ่ นี่ เอ้า อ่อนอยู่ไหน แม่นบ่เลย ขาวๆ นี่ เออ นี่เด้ เกย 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 ตะคริวกินขาบัดนี้ เออ มันเน่าอยู่เลยเนาะ มันจนเน่าถิ่ม บ่มีคนมาหา คือว่ายังอ่อนบ่ โอ้ หวานนี่อ่อน โอ้เลย ค่อยว่า เนาะ เฮาหากบ่ได้มาเนาะ เฒ่าหมดเลย โอ้ย เห็ดเผาะพี่น้องเอ้ย เด้ ไปสามดอกสี่ดอกหนึ่ง มันเฒ่าหมด เออ คันเฮามาวานนี่นั่น พอดีเนาะ
มื้อหลังน่ะก็ทัน
ทัน มาวานนี่นะ
ฝนตกก็ดอกก็เดียว มีใครอยากมา
ฝนบัดฝนอีหลีนี่ ได้เห็ดหยังอันนี้ฮะ
เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้ง
แม่นบ่ เอาแม่นนะ เอา บ่เลาะหาเห็ดเลยบ่นี่จ้ะ เออ เด้ แม่นอีหลีใด
เห็ดเผิ้ง
เห็ดเผิ้งอีหลีใดพี่น้องเอ้ย เลาะเบิ่งก่อนบ่ เลาะก็เลาะ ให้สิเป็นหยัง ลงหลุมอีกเนาะ คันบ่ได้ก็หน่อไม้เอาหอยพี่น้องเอ้ย ฮะ ลุงพงแหละมาพันพื้นนี่นะ ไปเผาถ่านเราได้ซะ เนาะ เราอะไรนี่ โทรศัพท์ถืกฝนพี่น้อง เสื่องไว้ก่อน ค่อยอัดไว้ก่อนนะ บ่ให้ฝนถืกมัน ไปซะ ไป ลงหลุมกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้เนาะ พ้อเห็ดอีกแล้วพี่น้องนี่
ว่าสิไปพ้อเห็ดเนาะ
เออ นี่เห็ดหวายเนาะอ้นเนาะ
ขม เห็ดขม
ขมก็เอาใส่กันเลยนะ มันจังแซ่บ ทั้งขมแน่ ทั้งอันนั้นแน่ ออกอยู่ได้เห็ดเนาะ
ออกอยู่นี่
ฝนมามันก็ออกแล้วแหละ ฝนตกแบบนี้ เลาะก่อนนะ คราวหนึ่งบ่เป็นแมงดอกรถนะ เอากระแจไว้ก่อนมา ข่อยไปเอากระแจก่อน
จอดแบบเท่ขนาด
เออ สิเป็นหยัง
ขี่ลงไปจอดอยู่ลุ่ม
เออเนาะ ลงเลาะอยู่ลุ่ม หักเห็ดแถวนี่ได้ เลาะเบิ่งก่อนจักเล็กจักหน่อยเนาะ
ตาบ่ดีพอเจ้าได้
นี่เด้เฮ็ดหยังนี่อ้น นี่เด้นี่เด้นี่พ่นขึ้นมาอยู่นี่ นี่มาเบิ่งดูเฮ็ดละโงกบ่หรือว่าเฮ็ดหยังว่ามันพ่นขึ้นมาได้ เด้น้อยๆเด้
เฮ็ดเพาะ
เออเฮ็ดเพาะหนังบ่ โอ้
ขาย
เฒ่าเลยบ่
บ่ บ่เฒ่า
บ่เฒ่าก็เอา
ตาดีใช้น้อย
เอามันเฮ็ดเห็นบ่น่ะ ฝนตกพี่น้องเอ้ยอยู่เฮือนกับวินหัว เลาะป่าเลาะดงดีกว่าออกกำลังกายเนาะ มาออกกำลังกายกันพี่น้องเล็กๆน้อยๆก็ว่ากันไป เออแล้วค่าลูกมาส่วนข่อยเนี่ยข่อยจังบ่ค่าลูกค่าเต้า
โทรหา
เอาก็ คือเฮ็ดอันนี้ก็ โอ้ยเน่าเลยพี่น้อง เฮ็ดหักมันเน่า พ่อเฮ็ดอีกแล้วค่ะทุกคน น้องอ้นพ่อเฮ็ดอีกแล้วเพิ่นว่าเฮ็ดหยังกันนะฮะ เออเฮ็ดผึ่งเฮ็ดหวายออกเนาะ ผึ่งขาวบ่เออ เฮ็ดผึ่งเฮ็ดผึ่งออก
เฮ็ดอันนี้
ก็ไม่เฮ็ดอันนี้นะอย่างเงี้ย ยามนี่มันสีอันนั้นเนาะอ้นเนาะ มันชีวิตยามเฮ็ดแล้ว รอเบิ่งก่อนบ่
เอารออีกจัง
รออีกจักนิดจักน้อยหนึ่งเนาะนี่เด้นี่เด้นี่เด้ดอกนี่นี่นี่เฮ็ดผึ่งขาวนี่เขายันแม่นนี่แม่นเลย ดอกน้อยๆฮะเบิ่งโดนน่ะ แม่นเลย
บ่ได้แม่เด้อ
เฮ็ดดินบ่
บ่บ่
บ่กล้าเอาเนาะ ย่านเฮ็ดเบื่อพี่น้องเอ้ยบ่กล้ากิน เลาะเบิ่งอีกจักเล็กจักหน่อยก็เด้อพี่น้องเด้อ เด้ได้พอเลยเด้ เด้
เฮ็ดผงขาว
แม่นสะบ่อ้นเฮ็ดเบื่อได้อ้น
บ่เบื่อ
เออแม่นแม่นเฮ็ดเพิ่งขาวตัวนี้แม่นแหละเออ ผู้ใดหาเล่น คืออันขึ้นมาหาเล่นบ่ได้ไหม เด้บ่แม่นเฮ็ดบ่น่ะแน่นี่เด้นี่เด้ นี่สีบัวบัวเด้
มันบ่แม่นใบไม้โอ้ย
หาแล้วลายตาแล้วบัดนี้อยากคือเนาะ
ใบโอ้ย
ดอกอัน <laughs> พี่ได้เฮ็ดน้อยๆนี่แม่นเฮ็ดอีจังอันนี้ เฮ็ดนี่เด้เฮ็ดอะไรตัวนี้ เปียกพี่น้อง มาเลาะดงเลาะป่าโอ้ยแข็งแรงดี นอนเฮือนว่าเนี่ยข่อยวินหัวได้อ่อนข่อยก็ลุกไปลุกมาสิชวนเจ้ากะคือว่าโอ้ยย่านเราบ่ไปดอกว่า
ปวดกระต้นกระโตได้
ปวดกระโตปวดขาเนาะเฮาบ่ได้เฮ็ดเวียกเนาะ
ไปกินยาแมวใส่กันละว่าใช่แน่
บ่
ปวด เป็นน้ำกินต้มกับพริกกระปล่อยแบบเข้าบริกิน
แม่นเลย ข่อยเศร้าแน่แล้วข่อยไข้แน่แล้วข่อย
เฮ็ดยังจะบัน
แม่นแล้วอันนั้นกะ
เฮ็ดยังไง
เฮ็ดดินเอาโลด
แม่นจะบอก
เฮ็ดข้าวแป้งมันเฮ็ดดินเฮ็ดข้าวแป้ง
เดือดตายเลย
บ่เบื่อ หมูก็ยังเอาไปกินเนาะมันสิไปเบื่อไปซักก็ผล แห้งเติบแล้วพี่น้องไอ้ผล
นางน้อมในเบิ่งส่งอยากมาหาข่อยอยู่ได้อข่อยเบิ่งเห็นโทรมา
ไผ
นางน้อมแล้ว
บ่เพิ่นอยากมา
มาลิ้นน้ำข่อยแล้ว
อันเพิ่นโทรหาบ่
โทรหาแบบว่า คือแบบง่อยๆเงาๆหั่นนะ
ชวนเรามาเล่นเฮ้ย มา
เฮ็ดยังเอ้ยว่ากินเบียร์แล้วทางนี้ว่ะโอ้ยไปหาเด้เพิ่นว่า
เฮ็ดอัน <laughs> มา
กินเบียร์นะเจ้า
บ่
เนาะกินแล้วสบายมาเรียกนะ คนโสดคนมีผัวคือสูไว้ไปแล้วเอาใส่เขา
ซื่อๆ <laughs> อีหลีได้เฮาคนโสดนี่อยู่ อยากกะกินแล้วผู้บ่าวซื้อเลี้ยงเลยที่สอบจังเนาะ
อ้าวใส่ตายบ่เขาซื้อกินมา
ผู้ เฒ่าผู้แก่บ่ได้ฮู้ได้เนาะอดบ่ได้สอได้
บ่ได้สนได้เขามาประเคนหอดเฮือน
เขามาหาเฮา เออ
มาประเคน
เขามาเฮือนเฮาเองเนาะ
เออ มาเองนี่
มาหาเฮาเองบ่แม่นว่าเฮาสิแล่นหาเขาได้พี่น้องเอ้ย
ธรรมดาเขาก็สิด่าทั้งคนทั้งเมีย
อันได้เฮ็ดบ่ด่านนู่นๆๆๆ
นอน
แม่นแหละโหมาด่าเฮาอยู่เฮือนบ่ได้ได้
ด่าทั้งคนทั้งเมียอะไรเมียประท้วงคนเมียติ
ชูสิหนีไปใช่เลยชูรีบหนีเราได้เดี๋ยวนี้
เออ
หนีบ่ทันผ้ากุมพันได้บ่ได้
เออ
อิ
เยอะหวงได้สิวะ
้ว เออ เว้าพื้นวัน <laughs> ผู้บ่าวมาเลี้ยงเบียร์พี่น้องเอ้ย
ว่าหัวละ
<laughs> ผู้บ่าวหัวล้าน อันเพิ่นก็เข้าคลิปบ่
เขาพูดได้เขาว่าหัวละ
ฮะ
เอฟซีนะ ว่าหัวล้านบ่มันเลี้ยงเบียร์เออ
เขาฮู้บ่
เอา
<laughs> อะไรเขาฮู้มาแต่ไสวะ
อ้าวคิดนักที่ถ่ายนี่เลย คิดเรา
เออเนาะ เออเขาเห็นแวบๆเออเขาก็จื้อๆเนาะเออสมมา FC อะไรเนาะ
อ้าว
สมมาเป็น FC อะไรพี่น้องเอ้ย ไปบัดนี้เฮาลงหลุมอีกเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้เนาะ
ตั้งตัวเอฟซีบอก
แม่นแหละ แม่นแหละเขาน่ะจื้อจื้อไร เฮาน่ะบ่จื้อฮอดคำเว้าเฮาได้หาอ่อนเอ้ยบางเทื่อน่ะ
แน่นอน
แม่นบ่
ลงลืม
เฮาบ่จื้อได้บางเทื่อน่ะโอเคพี่น้องไป ลงหลุมกันบัดนี้ เบิ่งเฮ็ดเพาะอยู่ในเดินนี่เด้อ คอยไปครับเอารถก่อนพี่น้อง หนทางมันออกมานอกพี่กัน แม่น้อยพ้อเห็ดอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มี นี่เด้ เห็ดเผิ้งขาวได้นี่ นี่แถวนี้นี่ โอ้ เน่าอ้นเลย โอ้ย เน่าเลย ตาย บ่มีคนมาหาเนาะ นี่เด้
เน่าบ่
เน่าแต่กัน อันน่ะมันซื่อมันดีอยู่ ก้านมันแข็ง อันนี้มันแข็งอยู่นี่ เห็ดเผิ้งขาว ก้านมันอันน่ะกินเบิดเลยนี่ เลาะทางนี้เห็ดเผิ้งขาวนะ เลาะโลด มีทางนี้เห็ดเผิ้งขาวนั่น เฮาเคยหาอยู่ มันมีหมู่มันได้เห็ดเผิ้งอันนี้ได้ หน่อไม้พร้อมเนาะอ้นเนาะ บ่มีแล้ว ยามฝนมันก็บ่มีแมงจีโล ลงมาฮอดลุ่มแล้วพี่น้อง เถียงพ่อใหญ่ผงพี่แหละ นี่ ยังนอนอยู่ คือบ่เห็นคนอยู่ในเถียงสองพ่อลูก พุ้นน้ำไหล เบิ่งหอยพี่น้อง เสียงน้ำไหลเด้อพี่น้องเด้อพุ้น มีบ่ ข้ามได้อยู่ติในหั่นกะ ฮะ ข้ามได้ มันสิเป็นบ่เลิกดอกซำนี้ฮะ โอ้ย ระวังแต่เหยียบน้ำเท่านั้นล่ะ ก็ลุบลงเนาะ อ้นเนาะ เก้ย ตายรถไป ถอดเกิบได้ข่อยนี่ ถอดเกิบก่อนพี่น้อง บ่ได้ บ่ได้ น้ำไหลแฮง มีน้ำบ่ ผ่านไปเนาะ คือบ่มีหอยว่ะพี่น้อง ผักขะแยงเต็มอยู่พุ้น เออ
ไข่มันบ่มีอันเห็นบ่
เราเอาไปกินหมดเลยนะ เรามาเยืองตอนกลางคืนก็จะเอามาเยืองเอาไปขาย ป๊าบ ผักขะแยง สะออน สะออน ผักขะแยงแท้ ผักขะแยงว่าพุ้น เลาะเบิ่งก่อนริมมันฮะ เขาว่าว่าน้องอันนี้แหละมีพญานาค มันสิปีมาใส่เนาะ คนลอยคู่มื้ออยู่ โอ้ย แต่กี้เขามาเฮ็ดน้อง เขาว่าพ้องูบักใหญ่เกี้ยวรถทะอันรถชกน้องหั่นเด้ หอยจูบบ่ เด้ ปิง ปิง อ้น อ้น ขึ้นมาเด้ เด้ หันเด้ หาลอยอยู่นี่เด้ มันเห็นคนมาเด้ เด้ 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 แม่นแล้ววะ
โอ้ แม่นอีหลี
ห่าน เจ้ายังบ่เชื่อข่อย
ปาโต เอาน้ำมันบ่ไหลนี่
เออ นั่นแหละ ข่อยก็จังมาเด้ เด้ เด้ เออ มันลอยหาเฮาอยู่เด้ ล่อมันลงโด แล่นมาเลยเนาะ มันมาแล้ว อาหารกูมาแล้ว มันคือสิว่าเนาะ มันอย่าล่างได้เว้ย ล่าง คาบมางบอยู่ในแล่นอ้อมน้องเขาได้ไหน
ตายโลกเขาก็ทั้งย่านซ้ำ
เออ เขาก็ย่านคือกัน เขาแล่นปาเลย บ่มีนะหอยนี่ ย่านอีปิงพี่น้องเอ้ยลอยมาบักยาวๆเนาะ ล่วงล่วงอยู่มีทางเดียวไปซื้อเอาอ้นเลย
มันยังหิวอยู่ฮะ
หอยน่ะ บ่มีดอกพี่น้องเอ้ย
งัวควายบ่ลงมันหิวเลย
เออคันควายอยู่นี่ใครแน่เนาะมันกินเลือดควายเนาะ โอ้ยเพิ่นบ่ใส่เกิบใส่หยังเห็นบ่ค่อย ใส่เกิบได้ค่อยบ่ไหวได้ค่อยแย่ ข่อยย่านอีปิงแถวนี่ค่อยว่าคันน้ำไหลนี่ใครแน่เนาะอ้นเนาะ
น้ำไหลของบ่มีดอก บ่ได้กินดอก
บ่ได้กินบ่ได้กินเช้าเช้า มีวี่แววยังของหอยเลยนี่
ปกติมันต้องมีไข่มันขึ้นมาเนาะ
เออมันต้องเห็นไข่เหลืองๆมันเนาะ
หรือว่าพ้
หอยเชอรี่จ้ะ
นอันนั้นลงพ้นอันเศร้าผมจึงจะขึ้น คอยว่า
เวลานี่แล้วหอยมันอ่ะนะ
พ้นเศร้าพุ่นแหล้วมันขึ้นหอยนะ
เพราะ
ถ้าเบิ่งเด้อว่าพ้นเศร้า
แน่นอนเลย
อ่ะเห็นโตเลยมันแปลกประหลาดไป อยู่พุ่นคือกันบ่มาจากโตเห็นโตเลย น้องอะไรนะ
ลุบลงได้เว้ยฮันดิลุบลงเลยนี่ เอาโกย
ไปไปไป
เอาแล้วค่าแล้วบัดนี้อ่ะจ้ะเอาขามไม่ใช่ บ่ได้บ่ได้ขามเจ้าได้เช้าดูได้ ก็บ่ได้ขามน้ำเจ้าเด้อ
เราก็บ่ข้ามคือกัน
ข่อยย่านปิ้งเด้อข่อยบอกแล้วนะข่อยบ่ขามได้โอเคพี่น้องไปไปเมื่อเฮือนก่อนพี่น้องเลยบ่ไหวละ
อีนี่บ่มีบ่เลย
บ่จักแล้ว เอาผักกระแยงก่อนจ้ะ ไปตลาดอย่างเดียวอ้นเลยไทเซโนนี่มันบ่มีหอนหอยให้กินเลยล่ะ อันพูนทางดินเฮานี่ได้อยู่ทางดินเฮาเนี่ย มี หอยไอ้ปูยังหลายอยู่ทางพุ่นเนาะ
ไหหน้าเด้อ
ทางบ้านนองขี้ต้มฮะ
มันไปไหหน้า
ไหนาพุ่นแล้วมันมีหอย วางนั่นหอยกระลายยังกระลายได้อยู่ในไหนามาเดี๋ยวนี้นี่บนที่มีหยัง
ก็จะ ขยันตีนกัน จับไปตายลูกไปเที่ยวค่อยๆ
แล่น <laughs>
เจ้าเด้อ
แล่นเลยย่านปิ้งกัน โอเคไปกันพี่น้องมาเลย บ้านนี้มาเลาะทาง น้องพี่อีกเลยเด้อพี่น้องเด้อพี่ น้องลุ่มน้องทึงอันนี้เนาะ ให้ทะพรหวานให้ลองเบิ่ง โอ้ยหวานแหบ่แตกแล้วพรเอ้ย หาของกิน ปี๊บพรหวานแห สิได้กินอยู่บ่ มันบ่ย่านอีปิงเนาะ เออบ่มีฮอดอีหยังเลยเนาะอ้นเนาะ บ้านเบิ่งเด้อ สิมีอยู่บ่หอยนั่น เก้ยเก้ย เห็นบ่ อาโกยเนาะ หอยกับบ่มีอีหยังกับบ่มีเนาะ บ่มีอีหยังเลยพี่น้องเอ้ย อย่าแหละ อย่าแหละอดไว้เนาะ ผักกะแยงบ่น่ะ มันบ่ได้ดอกพี่น้องสิได้พากันเมื่อกับเจ้าอ้นละ ว่านหาปูหาปลาหาหอยกับบ่มีซ้ำนะ หมดแล้วเขายันแม่น่ะเนาะ